เตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ในการนำเสนอแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อันนี้มาดูหวยสูตรล่าง ระวังบนของแอดมินนะคะ งวดที่แล้วนะ บนออก 867 ล่าง 28 ดูซิว่าเข้าไหม เข้าทั้งบนทั้งล่าง เลขหลักของแอดมิน 5 ตัว แอดมินเน้น 1358 แอดมินเน้นล่างนะคะ แต่มาทั้งล่างและบนนะ เนี่ย ล่างมาตัวนี้ แอดมินเน้นล่าง มาที่ตัวกัน 2882 ไม่เคยให้หลังหวยออกนะคะ นะ บน เข้าบนด้วย เข้าที่ 67 อยู่นี่ อยู่นี่นะคะ มาทั้งบนและล่าง แอดมินจะบอกเลยว่า อันนี้ชน 5 สูตร งวด 16 สิงหาเนี่ยวางแนวทางเป็นงวดที่ 33 นะคะ สถิติมาดีมาก ท่าน EP 2 นะคะ แอดมินจะวางอันนี้เป็น EP 2 นะ ไม่เคยให้หลังหวยออกนะคะ ตัวเลขอาจจะเยอะหน่อย แต่มาแน่ๆ สถิติไม่เคยพลาดนะคะ ไม่เคยพลาดนะ เข้าบนเข้าล่าง เข้าล่างเข้าบน บางทีก็มาแต่ล่างนะ บางทีแอดมินเน้นล่างก็มาบน เน้นบนก็มาล่าง สถิติมาดีมาก แอดมินให้ดูแค่นี้นะ แต่แอดมินจะบอกท่านว่ายังไงรู้ไหม สูตรนี้นะคะ แอดมินจะวางเป็น EP 2 ทุกงวดนะ อันนี้แอดมินเริ่มเขียนนะ EP 1 คือบน EP 2 อันนี้ บางครั้งแอดมินก็จะเน้นบน บางครั้งก็จะเน้นล่าง บางทีไม่เน้นทั้งบนและล่าง อย่างเงี้ยน้ำหนักเท่ากันมาทั้งล่างทั้งบนนะ มันมาได้ทั้งล่างและบน และแอดมินจะอธิบายว่าสูตรนี้นะคะ เลขหลักของแอดมินคืออย่างนี้นะ เลขหลัก มาได้ทั้งล่างและบน บางทีน้ำหนักเท่ากัน และจะบอกว่าสูตรนี้นะ สูตรที่ชนในอันนี้ สัญจรก็ไม่เคยหลุดนะคะ แอดมินกล้าพูดเลยว่า สถิติที่ผ่านมานะ สัญจรก็ไม่เคยหลุด คืออันนี้นะคะ อันนี้คือสัญจรก็ไม่เคยหลุด คือสูตรนี้นะ เดี๋ยวแอดมินจะมาวางแนวทางของงวดต่อมานะ อันนี้แอดมินก็ล่าง นะ กันบนไว้อีกแล้ว กันบน ไปกลับ นะคะหาเลขดับมาตัดออกเหมือนเดิม1กย67วางแนวทางเป็นงวดที่34นะคะ34นะ สถิติมาดีมากแอดมินบอกแค่นั้นแหละ ชนหลายสูตรมากเลยนะ แอดมินให้ อันนี้แอดมินไม่เน้นดีกว่า กลัวมันจะ1 3นี่เลขหลักนะ6 7 8นะคะ กัน ตัวกันต้องมีมาเหมือนเดิม ไม่กันไม่ได้นะคะ ไม่กันมันไม่ได้เลยนะเกิดมันมาตัวกันนะคะ ถ้าไม่กันเดี๋ยว ตับแตก เดี๋ยวแอดมินจะเขียนให้ อันนี้แอดมินก็เน้นล่างเหมือนเดิมแหละแต่ระวังบนนะคะ เน้นล่างเหมือนเดิมแต่ระวังบนไว้อีกแล้ว ตัวกัน10 1ไม่เด่นเท่าไหร่ จะว่าไม่เด่นก็ไม่ใช่นะ12 13 14 15 16 17 18 19 3ทีนี้ดูหลัก3 30 32 34 35 36 37 38 39 0มันไม่เด่นเท่าไหร่ข้างล่าง60ไม่แน่เหมือนกัน61 62 63 64 65 67 68 69ค่ะนี่ตัวกันนะ โอ้โหตัวกันปกติ6เด่นนะทำไมแอดมินมาลงให้ตรงนี้ไม่รู้70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82ออกไปแล้วไว้ตัวกัน 82 83 84 84 85 86ไม่เด่นเท่าไหร่ 87 88 89นะคะ ตัวเลขลงตัวแบบนี้ นะคะ ท่านชอบท่านจัดได้เลยนะเลขหลัก 1 3 6 7 8เลขเด่นแอดมินมีแค่นี้นะ มี3ตัวนะคะ ในสูตรนี้นะเด่นที่สุดคือ168นะ อันนี้สัญจรก็ไม่เคยหลุดนะแอดมินเขียนไว้ก่อนว่าสัญจร นะคะ สูตรนี้คือสัญจรก็ไม่พลาดนะ ให้ท่านดูเป็นแนวทางนะคะ แอดมินเขียนให้หมดแล้ว แอดมินเน้นล่างนะเพราะว่ามันเด่นล่างนะสูตรนี้นะ แต่ให้ท่านระวังบนไว้ด้วยนะ คะระวังบนไว้ด้วย สถิติ ตามสูตรมันคือเน้นล่างนะ แต่ระวังบนด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีให้ล่างมันออกบนให้บนมันออกล่างนะคะ กันพลาดไว้นะ แล้วสูตรนี้ก็เป็นสูตรที่มาบนล่างได้ เยอะมาก นะคะ แอดมินไว้แอดมินเขียนให้หมดแล้วแหละ อันนี้ตัวกันอยู่ข้างล่าง ตัวเด่นแอดมินก็เน้นให้แล้วนะมี3ตัว นะคะ1 1 0ถ้าเบิ้ลก็คือตามนี้นะคะถ้าเบิ้ลก็คือเอาในนี้เบิ้ลเนี่ยเลขหลักนี่คือเบิ้ลนะ ถ้าเบิ้ลก็คือตามเลขหลักนะคะ1แอดมินเขียนให้หมดครบแล้วนะ ถามว่าตัวเลขเยอะไหมไม่เยอะนะแต่ตัวกัน ถ้าตัวกันท่านชอบท่านจัดได้คือมันไม่เด่น นะแอดมินเน้นล่างนะคะแต่ระวังบนมันมาได้ทั้งบนและล่าง นะคะ สถิติมาดีมากอยู่แล้วอันนี้ แอดมินจะมาแม็กใส่กัน วางแนวทางเป็นงวดที่34นะคะ ท่านแคปไว้ได้เลยนะ เดี๋ยว แคปเลยนะคะ สูตรนี้คือสัญจรก็ไม่เคยหลุดนะ สัญจรก็ไม่หลุดนะคะ เลขหลักแอดมินเน้นให้3ตัว ถ้าท่านไม่ชอบตามแอดมินท่านก็ดูนะ มันมี5ตัวนะ ท่านจัดได้เลยนะคะ ไม่ต้องตามแอดมินก็ได้นะ เลขหลักมาด้วยกันได้ด้วยนะ ไม่ได้หมายความว่ามาไม่ได้นะคะ ท่านดูนะ สมมุติหนึ่ง โอเค นะคะ ท่านจัดได้เลย เดี๋ยวแอดมินจะจบคลิปแค่นี้นะคะ หาเลขดับแม่นๆมาตัดออกนะ งวดนี้วางแนวทางให้ไวหน่อยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แอดมินโลดด้วยจ้า ช่องน้อยๆแต่ปังเด้อ สวัสดีจ้า